ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຍາມທ່ຽງທຸกคนเอ้ย สาวโมหากะมาแต่นากุจานนะ ไปหาซื้อหน่อไม้มาแกงทุกคน บ่าวมอนและน็อกเสิร์น้ำเกลืออยู่ตาราง เดี๋ยวสิลงไปถ่ายให้เบิ่งทุกคน น็อกแล้ว บ่าวมอน ซื้ออันนั้น ซื้อหน่อไม้มาแต่บ้านนากุจานทุกคน ไปตลาดนะ ก็เลยไปซื้อหน่อไม้มาแกงเลย สิลงไปเบิ่งบ่าวมอนอยู่ลุ่มนำว่าอาการเป็นแนวเลอทุกคน ไปซื้อหน่อไม้กับเครื่องแกงมาเรียบร้อย แต่ว่า อัน
มีเท่าร้านเดียวเลย
หมดนี่นะ 60,000 อันนั้นนะ หน่อไม้นะ เด้อหน้าตาเด้อ
เออ เป็นโดงเนาะ
เขาซื้อหลายเขาก็ลดให้
เออ หน่อไม้ เออ หน่อไม้ใส่บ้าน
หมดเท่าก่อเดียวนั่นจะเลอะ ในอันก่อเดียว อาหารเดียวนั่นจะเลอะ จะเลอะซื้อกันดิ
จะเลอะกับบ่มีเท่าเลอะ
มีแต่อาหารเดียวนั้น
หน้าเขาค้อนนะเจลูกหนึ่ง มาแล้ว พวกนั้น
หวาน
โอ้ พวกแง่
นะป้า แกแม่แกเขากิน
นี่นะแซ่
แม่มาขวะ เอาอยู่พี้ก็ได้ปะ ป้าแล้วฮะ แล้วตัวนั้นนะ กินฮะ เป็นอะไร สายปาร์ตี้ <laughs> นี่ทางอัน
สายปาร์ตี้เนาะ
ทางพี่เขย ทางอันน้องชายอะนะ พาเดี๋ยวเสื้อสโลม เสื้อน้ำเกลือ เขาบ่ได้เจาะอันนั้นเนาะ เขาบ่ได้เจาะก้นอันนั้นมาเนาะ เฮ้ย ของตัวคืออันนั้นแท้ อ๋อ ตัวนี้คือถุง
มันมีช่องปลอมมาให้ เขาเห็นเขาดูดคลิปเขาไปเอ็ดช่องปลอม
อะไร เดี๋ยวสิแกะหวานให้บ่าวมอนกิน
เอาสิเอาให้
ซื้อของหวานทุกคนเอ้ย
ตัวนี้มันเป็น
เรียบร้อย จุดโทษ
ตัวนี้มันเป็นช่องปลอมนะ
นายลุงกินไหม ลุงมากินไหม
อันนี้เป็นช่องปลอมเด้อ เอาไปเลยบ่ให้ FC ครับ บ่แม่นเฮาเอาลงตัวนี้นะ ผู้ติดตามเฮามี ช่องเฮามีผู้ติดตามแสนคนขึ้นไป อันนี้ช่องปลอมตัวนี้นะ
เฮ้ย บ่ อันนั้นโลด ป้อนห้าโลด ป้อนเลย เดี๋ยวเฮาจะไปอัดตำหลัง อัดคลิปเฮาเฮ็ดอันนั้น อัดคลิปป้อนหน่อไม้ เฮ้ย กินบ่ มา ลูกมากิน หวานเพิ่น หวาน อันนั้นรสช่อง หวาน ชิมมึงดู
ชิมบ่
แซ่บบ่ โอ้ย อย่าไปย่องเพิ่นกว่า แปะเสื้อหันโลดนะ
มาจะเพชรได้แล้ว
แปะเสื้อขาเลย ยาวโพดบ่
โอ้ โอ้ย เกตด้วยใหม่นะ
แม่เฒ่าสิยอมเนี่ยหลายบ้าน บ้าน โซ่เลยบ่ม่อน บ่ได้กินข้าวเลย กินหวานนี่แทนเอา
มันก็ไม่
แซ่บแล้วบอกวันนี้นะ
แซ่บแล้ว
แท้ไปเลยนะ
ย่านแต่บ่พอเนาะอันกิน
เบิ่งลงคลิปหลายมื้อทุกคนเอง มี
สองปลอม
สองปลอมขึ้นมาทุกคน เขาก๊อปคลิปบ่ม่อนไปลงทุกคนเลย ผู้ติดตามหากัน 40-50 คนทุกคนเลย ช่องจริงบ่ม่อนมีผู้ติดตามแสนกว่าทุกคนเลย ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อกดติดตามใช่ทุกคนเลย ช่องปลอมเขาดูดเอาคลิปช่องบ่ม่อนไปลงจนหมด
รูปหน้าปกก็คือ บ่
รูปหน้าปกนะ รูปหน้าปกเป็นนายพรานหนังถือปืนอยู่ เขา มันสิเป็นภาษาไทยเขาเอ็ดนะทุกคนเลย บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอ็ด
อ้าว
ตัวได้แห้งได้เหือได้แห้งนั่นแหละเปล่า
นะเป็นเธอไล่หันใส่
ฉันเอาโซ่นะไปหาที่เปลือกกระโมย
ให้เป็นผู้แทน
อย่างน้อยก็สด สดกว่าตอนนั้นอีแม่ สดกว่าตอนนั้นอีแม่ซื้อมา
ได้ครึ่งนึงแล้วเป็นฮักไล่เอา บ่
เจาะเพิ่นก็ได้
โมยอยู่นั่นเป็นเลย
เอ้า สรุปไม่น่าเหลือ 8 โมงแลง ยังมืดนะ
มันฮ้อน
เฮาเสิร์ฟตอนนั้น
ฮ้อนก็ลุกนั่งเป็นลุกนั่งเอา ได้เฮาแล้ว
เฮาเสิร์ฟสองสามถุง เฮามันเฟิง
เออ ถ้าว่าโผล่นะ คิดว่าโผล่ไปห้าโง่นะ จะเจอได้ห้าโง่แล้วมาจากนอนที่ใดได้ไปนอนอยู่กองเฟิง
หมู่แล้วแล้วก็มานอนอยู่เฮือน ไปอันเพิ่มพุ้นน่ะ พุ้น บ่มีบ่ สิไปเสิร์ฟกระซักเคิงนะมื้อนั้นนะ หน่อไม้กะเขาป้าลุงใบเดียวแล้วทุกคน ป้าละใบเดียวละ สิมาเสิร์ฟหม้อก่อน แกงหน่อไม้กินง่ายอีกแล้ว เหิงๆ แล้วบ่ได้กิน
ตัดหมูไม่ได้ชมเลย
ยังได้ มื้ออื่น มื้ออื่นจะเฮ็ดคลิปอีก หน่อไม้แต่มันก็บ่ได้สดไปเลยทุกคนเอ้ย มันเอา แกงหน่อไม้ใส่ผักคะใส่เห็ด เห็ดก็มี3ชนิดพุแต่ว่าเสียดายบ่มีมันบกนี่ ค้างก่อน ไฟกระดัง ติดได้ทุกคนเลย นี่ค้างขึ้นแล้วก็สิตำมะเพ็ดใส่ก่อนทุกคน ตำมะเพ็ดใส่หม้อก่อนแล้วจังตำเครื่องแกง ซ้อมเครื่องแกงไว้ ตำมะเพ็ดก่อน เอาไอ้ ซ้อมเครื่องแกง เฮ็ดเข็ม ใส่เข็มหลายๆหันป้าหุงแล้วเข้านะ
เนี่ย
<laughs> มีอยู่บ่น้ำล้างเข้าก็ดิ เบิ่งก็เด้อ
นี่บ่ เนอะเขากะเอาก่อน
ซอมผักคะผักเน่า ตัวหลายแห้งแซ่บผักอันนี้นะ โอ้สำนีละเด็ดนะ มันไปบ้านสองห้อง
บัดวิทย์งานดองแล้วพันเนาะ
เว้าอยู่ไปบ้านสองห้องก็บ่ม่อนนอกละ ไม่ได้ไปเด้อ
งานดองบ่
ไปอันนั้น
ทางเออน้อง
ทางผู้ชายพุ่นแหละ
ทางบ้านทาง
แต่เฮออัน
พุดแคนบ่
เขาอีพอแต่งซิมอนเป็นเคยอะนะ ไปโยพระเข้าตอนเพลนะดิ
อืม
โยพระเข้าแล้วอะไรก็แล้ว ฝากลาบเฉยอีพอไปเมื่อเช้านี้อยู่บ้านนะ
เออเขาอยู่ทงหน้าบ่
เฮิรนอันเฮิรนกุดมันบ่มันแปะทางป้ามันบ่มีดินเดินนะนะแปะทางอยู่แปะเฉยแต่ว่า
เพื่อนผู้บ่าวนะ อยู่ทางเนอบ้านน้อยหรือบ้านเยอะ
มันกลางมันยื้อหั่น
เอาก็ได้เฮินติดกระโปงโคนะบ่เตอเขาเอานะ
เออ เฮิรนอันนั้นมีร้านขายของอะดิ
เพราะว่า เอาเครื่องเอาของมาแล้วก็พอดีแบบถ้าทำไปนะเขาเอาเต็นท์เอาพิเลมาหมดแล้วดิ เขาเตรียมงานนะ เฮามาแต่ทางมือแต่บ้านเฮาพี่ก็อยู่ขวามือดิ
แก
อยู่หัวโคมีหานขา คนหลายๆแล้วหานั้น
เป็นร้านเขานั้นจักได้เงินทั้งเลือแด้อันทั้งซ่อมแปลงแด้ทั้งขายมัน ทั้งซื้อมันทั้ง
เขาได้สูง
อัน2 มัด 5,000 บ่จำเพราะว่าเพิ่นไปเอาน้ำรองลง หม้อนั่นแหละเสียบมัน ตัวนั้นได้อยู่
กดมันแล้วบอหรือว่ามัน
กดตับทางหลุมมัน เน้น
อีกกระปุ้นนะคะ
ของพ่อจะถ้วยใหญ่นะ
แก้วก็มีนะ
ของลุงเจ้า กินผัดว่าถ้วยน้อยโพดว่ะ ทอดสิถ้วยใหญ่
จานบ่อิ่ม
เออ ให้กินข้าวกินคนนี้
ผมบ่เคยกินไปเคย
กินแล้ว
ซุปดอกมัน
กันแล้วมักกินได้
ซุปดอกคาลาว
เออหาที่ทูไม่แบบ
ซุปมะลิไม้ก็เยอะอยู่บ่
เออแซ่บได้แต่ก็ค่อยบ่ได้กินได้ขมๆนะ มันไม่ค่อยกินแล้วมันก็ขมขมแบบหนึ่งแต่ว่าผักกระเดานี่บ่กิน
ผักกระเดาอยู่บ้านเฮานั้นมีกกนึงผักกระเดาบ่ได้ขมเลยนะ มีแต่รสชาติคือผักธรรมดา
เคยได้กินอยู่ผักกระเดาได้มันบ่ขมนะ อยู่บ้านกลางบ่ไปตอนนั้น
ผู้ ผู้ คิดว่าข้าวปุ้นลูก ได้กินเดินข้าวเลยนะถึงจะมันตื่นนอน
ไปเพิ่นรับน้ำทางมาเพิ่นรับน้ำทาง
มาทำมากูแค้นบ่
บ่อันนี้มันแล้วรถที่ฮักเลยชมพู่อะ เครื่องแกงเขาก็เลี้ยวแล้วตำข้าวเบอร์ต่อบัดนี้ มีตำมะฮุ่งนำ ป้ากำลังอันนั้นเนาะ บ่แม่นกำลังเครื่องไรมันเหี่ยวแดด <laughs> มันได้หลายมื้อแล้ว เหี่ยวแดด ตำอันนี้ก่อนตำข้าวเบอร์ก่อน หม้อก็ฟดบุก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 เลย ผ่าที่เฮ็ดส้มตอนแรกนี่ป่ะจ๊ะ ห่อส้มหมูป่านะ คันยาจิกเฮ็ดส้มกะเฮ็ดกะฟ้าไปพอดีเลยหอดปูนเป็นนะ
เออชมมันแล้วถือง่าย
อืม ส้มเอา
แล้วก็ปี้
เพิ่นว่าเฮ้ยโทรมาโอ้ยเฮ็ดส้มเมื่อกินดีกว่าเมื่อคืน
แดดเจอเนาะพอแดด
เอ้ามืออันนั้นน่ะมือเยอะไปสู้มือแรกอันนั้นเด้มือห่อข้าวต้มนะ ฝนนี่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 โอ้ยห่ำกันดองเลยเนาะ
นั่นแหละจังหวะ
มาได้ผัด
ตอนนั้น
ไม่ไปไม่ไป
มื้อห่อข้าวต้มเราไปตลาดตอนเช้า
ฝนตกได้นี่นี่
อยู่บ้านกูแค่ได้นะแค่เติมอะไร ก็แวะอยู่หาไอ้ตุ้ยนั้น
อืม
มันไปขี่ไปขี่ไปมันบ่มี
แถวนี้ก็บ่มี มีแต่ยิบยิบยิบซื่อๆตะคะอันบ้านแค่ไปหนองเดินพู้นเนาะ
อยู่บ้านชมพ่อกระตุกแห้งไหม
อืม ยำอึ่งยำกบกับแถวสองห้องก็ได้กินก่อนแถวพวก สองห้องแล้วปลาค่า ฝนตกนะ มีตำหุ่งน้ำ เบิ่งแกงหน่อไม้เขาก็ซื้อ อันนั้นก่อนมันนี่ซื้อข้าวเบอร์ หมดตัวเลย อึบ แกงหน่อไม้ หน่อไม้นี่บ่ได้หลายปะเลยแต่ว่าบัดเสิร์ฟผักเสิร์ฟเฮ็ดลงไปแล้วก็ จนอยู่เต็มหม้อไปเลย เสิร์ฟอันนี้เฮาเสิร์ฟเฮ็ดลงไปเลย อยากน้ำบ่
แล้วอยากกินน้ำบ่
น้ำอยู่ในกระติกหาน้ำนะเป็นพี่เด้ออยู่ห้าบ่
กินขนมแล้วได้
ใส่เห็ดก่อน
ทำได้ทอดนี้ที่ได้ ไป
กินยัง
ไม่เราไปกินน้ำด้วยนะน้ำดูสิ
อืม
เริ่มต้นน้ำแล้วเสื้อ พบสาวมัน
เขาหมดแล้วบ่ เปิดได้บ่กระติกนะแม่เปิดน้ำเพื่อชมพู่ได้ไหม อยากกินน้ำ
เอา เดี๋ยวปิดเลยไปลุนบองละ ก็จะป้าโมงเลย
เอาอันนั้นได้ป้าได้ อันนั้นครึ่งนึง
ต่ำ
ตามครึ่งนึงเออ เป็นแต่แซ่บขนาดทุกคนเอ้ย เฮาเสื้อน้ำแข็ง แบ่งเฮือนลุงแล้วก็เสื้อผักคะเพราะว่าลุงเพิ่นบ่กินผักคะทุกคน แกง หอมขนาดเลย เหลียวเบื้องน้ำนี่เด้อ เห็นบ่ ทางพักขะแยงทางพักค้าทุกคนเตะกัน ตีกัน
ด่าเลยเข้ม เชื่อไปได้ไอ้บอก
ใส่อีก น้ำตาลอีกเผ็ด
เทสแลนด์บอก
แต่คือว่าแบบ
โอเคทุกคนเอ้ยบัดนี้ พร้อมกินแล้ว มาเด้อกินข้าวง่ายน้ำกัน จักโมงแล้วนี่นะ อ๋อต้องสีสันตำหุ่งกะ คือน้ำลาย
เผ็ด เบิ่งสีก็ฮู้แล้วว่าเผ็ด
ไปปรุงหม้อหน่อไม้ก่อนบัดนี้ สุกแล้ว สุกแล้วทุกคน เป็นตาแซ่บขนาด แล้วละได ลูกแม่
เผ็ดย่างอะไรนะ เยอะแล้วยัง แค่ว่า
ยามฝนก็ออกไปเคอบ่ได้เลยนะ
น่าจะเฮ็ดอันมุ่งนะมันจะแบบ อุ้ยฮ้อน เฮ็ดเตะล่าแต่บ่ฮู้ว่าสิกินได้อยู่บ่
โอ้ยเก่งกับปุ้นเมื่อกี้ในหมดสองถ้วยอ่ะสามคน
ว้าว เรียบร้อยนี่ แกงหน่อไม้ ไปลงไปกินบัดนี้ เสื้อกระโตกสองอันเอามาป่ะ ลงไปแล้วก็ห่อกระตั้งเสื้อโต๊ะนี่
ลืมเสิร์ฟจาน
ยูนิคอร์นไม่ได้เอาใจมันยาก
กินข้าวน้ำกันเด้อ ตำหุ่ง มาได้ปู่กินข้าวแกงหน่อไม้ตำหุ่ง ซื้อตลาด เอาพวกพี่พูดตาเขาเลยบอก
นี่ให้ตากจานมืดอีกแล้ว
มาเถอะป้าลงมาเลย มากินข้าว
ใครคือกดติ๊บ
อืม
เจอก่อน เจอไก่
ครับเหมือนงามนะ
จะไปใช่ไหม
เพิ่งละเพิ่งถึง ทางตื่นมาเห็นแล้ว
เมื่อไรจะไปลันเพอ
วันที่20ปลายพุ่นละ
เขาเมาแล้วเขาเปิดคอยมีเป็นเนี่ย เพิ่นสนาดู เชิญเขา
อ๋อกูเคยแล้วนะ
อย่ายิบมันนั้นวะ
คือมัน เป็นละโดน
เอ็มละฮะ
ตู้เพื่อเขาอาบท่านนะจ๊ะ
ตูบังมี่อันพูนได้บ้านเพื่อนผู้ใด
ข้าวโต
พี่โน้ยไปเชียวอ่ะพี่โน้ยมาแฟน
แห่เคยอยู่บนห้องคนนึง จักสู้เขาได้แค่
สู่พุทธ ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งคนโซ่ก่อนอิ่มแล้วบ่ทางพีนะ ทางพีบ่มีพังเน่าเลยทางพีนะ เอาชิโร่เข้าตัวเด้อเฮ้ย อ่ะ
เอากินนะ
น้องกินนี่แหละ
เอากับมันหมดแล้วปั้นไปเถอะ
กินบ่
บ่อิ่มแล้วมันบ่
กินไหม
เออ
ปลาลง
เอาอีบดกินหมด
บ่มันอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนะอ่ะโถ้ยไก่เป็นหมดแล้ว อิ่มอยู่บ่ อิ่มอ่ะ
มาปั๊บห้องนี้นะ บอกที่บ้านคุณเราปั๊บห้องนี้
เออคือหมดไวเติมแล้วซะ เป็นเลย เมื่ออยู่ล่ะคือเห็นบ่วันนี้นะห้าวนะถุงใหญ่กว่านี้อีก
เขาไปหิ้วมาแล้วแต่เขากินหมด เขาไปหิ้วมา
อ่ะโอเคทุกคนเอ้ย กินข้าวกินน้ำแกงแล้วไหมอิ่มเรียบร้อยทุกคนสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างหลายทุกคนขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่คือเก่าทุกคนบ๊ายบาย